สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ เย็นวันนี้นะคะครูเติ้ลก็จะพามา ชมนะคะ ผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ กินผลไม้ชนิดนี้เป็นมื้อเย็นด้วยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือ มังคุดค่ะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้ว วันนี้เรามาทำความรู้จักกับมังคุดให้มากกว่าความรู้ที่มีอยู่กันนะคะ มังคุดเนี่ยได้ รับ ยกย่องว่าเป็นราชินีของผลไม้นะคะ สาเหตุที่มังคุดได้รับยกย่องว่าเป็นราชินีของผลไม้ ก็เนื่องจาก สาเหตุดังนี้นะคะ สาเหตุแรกก็คือ นี่ค่ะ ตรงจุกหรือขั้วบริเวณด้านบนของลูกมังคุดนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนมงกุฎของพระราชินีนะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นราชินีผลไม้ค่ะ ส่วนรสชาติของมังคุดนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่หาเปรียบเทียบกับรสชาติของผลไม้สายพันธุ์อื่นได้ยากค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูว่าผลไม้ที่เรียกว่ามังคุดเนี่ยเนื้อด้านในนะคะ เป็นกลีบเนี่ยสังเกตว่ามีกลีบด้านในกี่กลีบโดยดูจากไหนคำตอบก็คือนี่ค่ะพลิกมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็น บริเวณที่เป็น กลีบแข็งๆแบบนี้นะคะ ให้นับจำนวนค่ะนี่เราเริ่มนับจากอันใหญ่ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ มี6กลีบนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันว่าจะมี6กลีบของเมล็ดแบบเดียวกับที่เรานับไหมนะคะ ซึ่งบริเวณนี้แต่ละลูกไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่น นะคะ เมื่อกี้6กลีบนะคะ ส่วนใหญ่จะ6นะคะ เมื่อกี้ ลูกนี้นะคะ นี่ลูกนี้นะคะ
นี่ห้า
ลูกนี้1 2 3 4 5 6 7ลูกนี้7กลีบ
นี่ห้า
นะคะ ลูกนี้6กลีบ ลูกนี้5กลีบ อยากชมลูกไหนคะว่าจะมี6 7 5 6 7กลีบดังที่แนะนำไว้หรือเปล่านะคะ มังคุดเนี่ยการเก็บออกมาจากต้นเนี่ยเราจะไม่เก็บตอนที่มันเป็นผลสีม่วงแบบนี้นะคะ เราจะเก็บ ที่มีผลสีเขียวๆแล้วก็มีจุด เป็นจุดแดงๆเล็กๆนะคะ ที่เปลือกของมันนั่นก็คือเราเรียกบริเวณนั้นว่าเป็นเส้นเลือดหรือจุดเลือดนะคะ ซึ่งอันนี้แสดงว่ามนุษย์มังคุดเนี่ยสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้ว เกษตรกรก็ในชาวสวนก็จะเก็บมังคุดตอนที่เป็นสีเขียวแล้วมีจุดเลือดสีแดงตรงนี้ค่ะมา แล้วมันก็จะค่อยกลายเป็นสีม่วง แบบนี้นะคะ อันนี้มี7นะคะ นี่ค่ะ
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันค่ะ ว่าด้านในจะมี7กลีบไหมนะคะ ว้าวนี่เลยค่ะนับการ1 2 3 4 5 6 7นะคะกลีบใหญ่ๆ3แล้วก็เล็กๆแทรกอยู่อีก4นะคะนี่ค่ะ7กลีบ เท่ากับที่เมื่อกี้ให้นับบริเวณตูดของ
ขนาดอันนี้ก็เท่ากันเนาะ
มังคุดนะคะ ก็จะมีสัมพันธ์กัน นะคะแล้วก็ มังคุดนะคะเป็นผลไม้ที่เนื้อด้านในสีขาวสะอาดแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดู
ขอดูอีกรูปหนึ่ง
ผลที่เมื่อกี้นับว่าเป็น5บ้างนี่นะคะห่างๆ5 1 2 3 4 5เดี๋ยวไม่เชื่อกันนะคะว่าจริงหรือเปล่า นี่ค่ะ การเลือกมังคุดที่ดีค่ะให้กดไปบริเวณเปลือกนะคะต้องไม่เลือกมังคุดที่เปลือกแข็งมากๆนะคะเอาที่เปลือกค่อนข้างนุ่มๆนิ่มๆนะคะด้านในจะไม่เสียนี่ค่ะ1 2 3 4 5 5นะคะนี่ค่ะสัมพันธ์กัน5นะคะอันนี้เอาไว้ เล่นเกมทายสนุกสนุกกับเด็กๆได้เลยนะคะเหมือนแบบเราสามารถมอง เนื้อมังคุดด้านในแต่เด็กๆก็งงว่าเอ๊ะเรารู้ได้ยังไงว่าลูกนี้มี5กลีบลูกนี้มี7 กลีบ
หลักวิทยาศาสตร์คือมีสารอะไรนะ
นะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ มังคุดนะคะก็เป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดนะคะจากเกาะซุนดานะคะเชื่อว่ามีมาในประเทศไทยเนี่ยนานแล้วนะคะในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะก็จะกล่าวถึงนะคะว่าโรงพยาบาลศิริราชนะคะมี วังสวน
มังคุดด้วยค่ะ นี่ค่ะ เม็ด
เล็กๆก็จะสามารถกลืนไม่ได้ ส่วนเม็ดที่ใหญ่ๆก็ต้องคายเมล็ดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ ชมคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะปลูกมังคุดนะคะเพราะว่ามังคุดเนี่ยเป็นราชินีผลไม้แล้วก็ รับประทานอร่อยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลนะคะหรือเปลือกของมันที่สามารถใช้ สมานแผลได้นะคะกำจัด โรครักษาโรคผิวหนังได้นะคะก็สามารถซื้อกิ่งพันธุ์นะคะจากทาง เพจบ้านสวนคุณครูนะคะหรือโทรมาที่เบอร์โทร 081-1978266 หรือ 085-9464551 ค่ะ มังคุดของสวนบ้านสวนคุณครูนะคะเป็นมังคุดแบบสายการขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดนะคะความสูงก็ประมาณ80 เซนนะคะก็สามารถโทรมา ได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะรับประกันนะคะความแข็งแรง แล้วก็ หาก ท่านผู้ชมนะคะต้องการ มังคุดแบบเสียบยอดนะคะบ้านสวนคุณครูก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ท่านผู้ชมนะคะว่าจะสนใจแบบเพาะเมล็ดหรือแบบเสียบยอดนะคะเราก็มีบริการให้ทั้งสอง สายทั้งสองรูปแบบในการขยายพันธุ์ค่ะแล้วก็ไม่กลายพันธุ์นะคะเพราะว่ามีการศึกษามาแล้วว่ามังคุดแล้วก็ชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดจะให้ ผลผลิตที่ไม่กลายพันธุ์เหมือนผลไม้ชนิดอื่นๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวไปรับประทานมังคุดเป็น มื้อเย็นต่อนะคะช่วงนี้เป็นฤดูกาลมังคุดนะคะก็ ใครที่ อยากทานมังคุดมานานแล้วนะคะ1ปีมีครั้งเดียวนะคะก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นฤดูกาลผลไม้นะคะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะมารับชมเกี่ยวกับเงาะโรงเรียนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดความรู้เกี่ยวกับ ผลไม้เมืองไทยค่ะบ๊ายบายค่ะ